ครับผมเนาะ
อืมเสียงเพลงมากกว่าหรอปู
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
มันบุญบ้านใดน้อนี่เนาะ
ครับผมเนาะ
อืม
อ่าอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้มาตามแนวทางอ่าปู่ขาวอำเภอเพ็ญ
โอ้ปู่ขาวอำเภอเพ็ญตามแนวทางมหาเฮง
อ่า อ่าปู่ขาวผมยาวอำเภอเพ็ญพี่น้องเนาะอ่ามาตามแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกเมษาเนาะไม่รู้ว่า
โอ้
จะได้หรือยัง
บ่เห็นมึงโดนน้อยมาหน่อยเนาะ
เออ <laughs> เป็นไงล่ะปู
อืมเป็นไรปูเออ
พึ่งพอที่เห็นมันมาเยี่ยมปู
อืม
ก็ถือว่าดีอยู่ดอกแต่ว่าคนก็ห่างอยู่
เป็นยังไงปู
ครับผม
โอ
ก็บ่ได้ถือขันมาแน่น
้
โอ
ขันคือปี้กายแน่นอีหลี
โอ้แน่นเอียดเลยติปัว
บ่บาจักมือจะได้ว่านะสูสูบ่มีเสามีทิศบอกคุณแล้ว
อืม
อืม
โอ้วิวันหยุดบ่เตีย
ให้กูหยุดน้ำมูได้เป็นหยังซั่น
<laughs>
วันศีลกูบ่ได้เว้นแล้ว
อืม
เพราะเรียกคนแน่นแน่นแน่นได้ปีกะปีหกอ่ะเออปีหกหก
อื ม ครับผม
อ่าอันนี้ปีหกเจ็ดนะปู
มาปีหกเจ็ดโอ้กูคือสำบายในดอยหนึ่งอยู่สนอกว่าให้ขอบพระคุณเด้อบาดนี้มา
เนอ
YouTube นี่กวนบาดนี้เพราะว่า
<laughs> อ่าบัดปัจจัย
เอาพอเว้าเรื่องจริงนี่
ดัง เออดัง
เลขเข้าบัดนี้เตี้ย
เลขเขาแล้วยากนะปู
อ่า
โอ้ยังว่าว่าอยู่กูอุตส่าห์ว่าบ่อยากให้มันเข้าย้อน
เข้า
YouTube นี่กูก็เมื่อยน้ำสูก็ยังได้เข้าคือเก่า
ปีนี้ปีหกเจ็ด YouTube เข้าบัดเลย
แห้งสิหลายกว่าเก่าเพิ่งได้ปูปู
ยังว่าว่าจุ่มหนึ่งอีพอใส่เบอร์โทรเจ้า
เออ
อันเบอร์นั้นมันเป็นอย่างนี้พอ
เออ
เออ
ให้ชูโทษจักหาเดือนโลด
โอ้ เปลี่ยนใหม่หรือบอกปัว
อัน กูวิ่งกับป้าแล้ว
โอ
โทร
เป็นหยังคื
้
ลงไป
อวิ่งพอกูก็วิ่งแล้วกูนั่งจำศีลอยู่กูพันเอาโทรศัพท์ไปว่างไว้น้ำปิดไว้ละละว่างไว้กับกำลัง
เออ
อืม
อันสูพ่อกับแม่สูไม่เคยซื้อบ่เหล้ากับน้อยสนอก
<laughs>
สูก็กวนได้กวนดีแล้ว
โอ้โทรมาถาม
มันบ่มันธรรมดาเด้ตีตีหกทุ่มตีหนึ่งนี่ก็ยังโทรกวนแหม่หลังจากตีสองก็โทร
โน ป้าตัวมีเวลาพักผ่อนเตี้ย
บัดมันก็เลยเฮ็ดให้เฮารำคาญ
อืม
ยามเฮาที่เขาจำศีลเฮาก็บ่ได้อ่อนซ้อนน้ำเรื่องพวกนี้เนาะ
อ่า อื
อืม
มัน
ม
ก็เลยได้
เจ้าของที่มาวันเพิ่นละจะแดงว่ากูบ่อยกูรับกูนอนบ่อยกูพักบ่อยเฮ็ดหยังได้ตัวนี้วะ
เออ
ว่าก็ขี่รถเขาเอามาเพ่นได้กันแล้ว
ฟาดถึงมันแต่ปู
เออ
ว่าเงินกูก็มีอยู่ตัวแล้ว
เออ
อ่ะอีนางมันจะลั่นโทรศัพท์แม่นยังอ่ะพ่อปูขาวว่าซั่นอันกูจะพ่ออยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ซั่นเนาะเปลี่ยนซิมก็พอละเขาว่า
เออ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนใหม่แล้วเด้อผู้ใดจะโทรมาหาปูก็ได้
เออเปลี่ยนไม่แล้ว
บ่ได้บ่ติดดอกโทรได้ก็บ่มีบ่แจกพร้อม
เออ คันอยาก คันอยากได้ไม้กับมาหาฮอดหมองฮอดที่เลยเด้อ
บ่มองก็ยังบ่ให้อีกต่างหาก
ติติ
ลาบแล้วอาทิรับเจ้าของลูกเจ้าของดอก
อืม
เออ
เพราะว่ามีหยังก็ว่า
รับช่อมเอานะปูเนาะ
นะ
รับช่อมเอารถ
เบิ่งเอาถ้าผู้ใดมากก็เห็นเท่านั้นละ
อืม อืม
เออนี่ได้ปูงวดเนี่ยได้เฮ็ดไป
นี่เขาเจ้ามาเอาพวกรัดมานี่
อ
อื
ม โอ้เฮ็ดไปแล้ว
ม
นี่
โอ้เฮ็ดแตะต้องวันบ่ปู่
บรรยากาศพี่น้อง ตามแนวทาง
ที่เขามานำเอาแล้ว
โอ้ที่ว่า
รัดมานี่มานำเอา
อืมอ่าพี่น้องนำมาเบิ่ง
พวก ไอ้ เฮงอิหยังก็บ่วนอันหยังก็
งวด อ่าวันที่สิบหกนำกัน
พวก
ได้มาแล้วพี่น้องเฮ็ดต้องวดแล้ว
อืม
เข่าสนั่นปั้นพื้นเข่าทั้งสามตัว
เออยูทูบแตกบึ้มบึ้มบึ้มปูว่า
อ่าหมานหลายหมาน YouTube
มัน ยูทูบ
ปีนี้ว่าซั่นพี่น้อง
บนหมันเงินมันทองทอง
ปู
เออ
มันกับผู้ซื้อ
ปี ปีหกห้ามัน เอฟ ซี
เออ
ปีนี้มัน YouTube บุปู
ปีหกเจ็ดนี่มัน
<laughs>
YouTube
เออ เอาพี่น้องเห็นกันคักบ่เห็นกันเห็นกันเป็นตัวใด อ่า
ถามว่าเขาบ่เขาอยู่เขาบ้านบ่ายจังหวัดดอก
อ้อ
เก้าศูนย์แต่ปูว่องให้เพิ่น
วงงวดบางหนึ่งนี่ผู้เขียนเลขไอ้ข้าเจ้าไปมันมีเอียงกว่าตัวหนึ่งเลขสามตัวสองปอง
อ่า
มาเนี่ยผู้ก็ไม่เขียนหกเก้าศูนย์แล้วก็วงเก้าศูนย์ไว้
โอ
แล้วคู่กันกั
อืม
้
บหกเก้า
ค่ะ
โอ
บาดเลขมันก็เลยดึงลงมาลางพอดี
้ ครับผม
โอ
ถือว่าเขาวิ่นของเขาคือยังไงที่โตเขามาว่าเจ็ดแปดสามมันแหละ
้
ครับ
คล้ายๆกัน
อ่าแมนแมนปูว่ากับเขาเจ็ดแปด
กับเขาเจ็ดแปดนี่แหละนะ
อืม
ก็เรียกว่าหลายโตแต่ว่ามันก็น่าเล่นถ้าผู้ผู้มักเล่น แม่นบ่แห้ง
ครับ
ก็ได้อยู่นี่ล่ะล่ะ
อืม
กับบ่ทันผิดหวังจากคนดอกก็ได้กินข้ากินได้ท่านกันอยู่
อืม อืม
จังนี้แล้วก็ได้อยู่กับบ่ได้หลวงได้หลายดอกบ่เกินพันสองพันแล้วบ่ใครซื้อเดี๋ยวนี้ก็คือปี
อืม อืม
ปีหกขาแล้วก็เล่นครับ
โอ
อืม
้
ปีหกขาลงทุนเทื่อละสองสามหมื่นเราก็ได้เทื่อละห้าหกเจ็ดแปดหมื่น
โอ
อื้ม
มันแล้วแต่ปีบ่ปู
อืมปีนี้มัน YouTube ยังมาเป็นยัง
มันก็มินเป็นปีดวงไหม
ปีนี้มัน
มาอยู่
YouTube ปีนี้
แห่งสิหลายคักเด้นี่
ปีนี้
เข้าตลอดเด้
ปู
ปีนี้มัน YouTube
<laughs> บ่เคยมามามาแตะโดดแล้วก็กลับขึ้นมาอีก
เออ
อันช่วงโดนๆไปแล้วมันก็ลืมกูแล้วกูก็ดีใจมันยังโค้งมาหากูอยู่
<laughs>
แห้งนี่นะ
โอ
โอ้้
อามามันเข่าบ่เข่าอยู่มันเหือดดอก
ปูเอ่อแปลเป็นจังไดล่ะปูนี่
อืม
ข้าเจ้าได้ไปเนี่ยข้าเจ้าได้ไปอัน เก้า หนึ่งหก
โอ
ที่พว้กนั่นเอาไป
ครับผม
เก้าหนึ่งหก
กับศูนย์สี่
โอ้
เก้าหนึ่งหกกับศูนย์สี่
อืม
จอเด็ดปูคือหาเก้า
โอ้สอดเด็ดปูสอดเด็ด
หืม
<laughs> สอดเด็ดมันฟัง
คือ
จอเด็ดใบไห้คือหาเก้าวงไว้ตัวเดียว
ดีๆนะ
เอาเอามาเขียน
จอเด็ด
โอ้มีสอดเด็ดพร้อม
นั่นคือปู พอ
อืม
วงไว้ให้คือชุงวดนั่นแหละถ้ามันเกิดเป็นจริงให้กับพาได้กินในท่านพอบอก
โอ
อืม้
โอ้เลขช็อตเด็ดมาตั้งหากจ้ะนี่
เด็ด อืม มันยูทูบปีนี้
มาตั้ง
ปีนี้กูชินน้ำ YouTube แล้วล่ะ
เออเมื่อยน้ำสุดอะไรเจ้ <laughs>
โอ้
เป็นหยังบ่ได้บอกให้พวกลูกเต้าได้ถามมาปีนี้กูหมัน
ปูลุง
YouTube
เอาพี่น้องนี่ก็คือเลขน้ำตาเทียนที่ปูเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเบิ่งเอา
มาเขียนอะไรเร็วมาเขียนให้โอ้ยเขียนอะไรอะไร
เออให้ปูเพิ่นเขียนให้
เขียนขี้ยายนะปูเนาะขออ่านเขียวบนลงตึงตัง
มั่นใส่พวกนี้
เออมันใส่พันมาเอามาจะเขียนให้เออ
อืม
เขียนงามๆให้มันนะเฮงนี่มันก็จะไปติงเรา
อืม
อืมเต็งเอารถปู
อืม
เป็นมันเมื่อวาน แดงความลูกปู นานๆทีมากพี่น้องแนวทางปู่ขาวผมยาวเลยพี่น้องเด้อ
มา
พิจารณาดู ไปพิจารณา อ่ะ โอ้ อืมบึ้ม
โอ
โอ้ตีกว่าพ่อหมูปู
้ เอาวงกบตัวได้ปู
หวด อืม
ปากโทพี่น้องเอ้ยบาน
อืม
เบิ่งดูว่ามีเขาซ้ำวินที่พอได้บ่
อืม
โอ้ เป็นยังไง
มีผู้มาบอกมาแล้วถ้ามันแม่นของข้าเจ้า
เอ้ย
เอาเขียนมาแล้วปูครับผมยาว
อืม อืม
อ่า อ่าพี่น้องเนาะใครที่รอเนาะหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้
อืมตัวใหญ่สิบหกเดือนสี่ปูว่า
ผู้อยู่ทางอื่นทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันสำหรับงวดวันที่สิบหกนี่แหละ
อืม อ่ะ
ปีใหม่ไทยเฮ้านี่แหละ อ่ะ
โอ้ย
เด็กงามเด้
อืม
อันงวดวันหนึ่งใครอยู่อันซุ่มหนึ่งมาพ่อก็บอกตรงๆอัน มึงซื้อได้บ่อีนางอะฉันอีอ้วนมันถามมัน
อ่า อ่า
คนบ้านยังว่าทั้งน้องบ่บ้านบ่ล่ะ
ครับผม
อันมึงซื้อได้บ่หึอาฉันว่าถ้ามึงซื้อบ่ได้มึงก็ไปซื้อหกศูนย์ หกศูนย์เขาก็เต็มมีพอไปซื้อเก้าศูนย์
<laughs>
ไล่ปั่นนั่นผู้นี้เขายังบัตรเลขออกมามันบ่ได้แหม
เออ
มันก็ซื้ออยู่ศูนย์หกอ่ะ
เออ
ห้องตายไปมันก็ได้แล้ว
เออ
อ้าวมันว่ามันเต็มก็บอกไปแต่ผมบ่เต็มตัวแล้ว
เออ
เอ้าหกศูนย์เขาบ่ขายศูนย์หกเขาขายว่าซั่นมันว่าอ่ะมันซื้อบ่ได้ก็ไปซื้อเก้าศูนย์ตัวก็ยังว่าเฉยอยู่พุ่นแล้วเลขออกมาเก้าศูนย์มันบ่ปากตักอ่ำเดียว
อืม อืม อื ม
หัวตัวดิ
<laughs> อืม
เออ
อืม
ถือว่ามันก็เข้ายุ่งซั่นแหล้ว
อืมโอ้
งวดนี้ก็บ่มีแนวบอกก็มีแต่ว่าปู่เห็นพญานาคมาหา
โอ้
มีนาคเก้าหัวกับหาหัวเฮี้ยงกันมา
โอ
พ้ญานาคมาหาปู
เออปู่ก็เลยบ่เว้าหยังปู่เลยว่าโอ้
ครับผม
แสดงว่ามาให้โชคให้ลาภบอกก็บอกเขานี่ล่ะ
โอ
ปู่ก็เลยเขียนละบ่บอกไผดอกเขาพึ่งกระวงไว้
้ อ่า
ซุ่มนั่นแบบไปก็ได้วงตัวนี้ล่ะ
โอ
ถามว่ามัน้ เป็นยังที่เขาเจ้ามาให้บ่
อืมพญานาค
อืม
มันบ่บ่ได้ว่ามามักง่ายเด้โดนๆก็เห็นเพิ่นตัวนึง
โอ้โดดๆจะเห็นมา
โอ้
เพื่อคล้ายๆนาคสององค์มี นาค
เข้าหัวถูก
เอ่อมีเก้าหัวแพรแม่เบี้ยมาเก้าเสียนมาเลยเถอเลอเถอเลอมากคือยังเฮาอยู่น้ำนั่งอยู่นี่คือแต่ว่าก็เลี้ยวเบิ่งก็น้ำอยู่ใกล้
อื ม ครับ
บาดเลี้ยวเห็น
อืม
คล้ายๆเขาเจ้ามาหางสิแหม บานก็มีหาหัวพอวอพอวอมันเอา นาคยังมีทั้งเก่าทั้งหาบาดนี้ซั่นดอก
อืม โอ
ก็เลยตีเท่านั้นแล้วก็ตีมันหาเก่าเท่านั้นแล้วบ่ตีตัวอื่นแล้วแล้ว
้ โอ
ก็ได้ถือว่า
้
ว่ามันลอยวันพันปีเขาก็เห็นเพิ่นมาหา
ป้าตัว
มากับพุ่นมาทางหนองคายพุ่น
โอ้
คล้ายๆคือปูนั่งอยู่นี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 ่เดี๋ยวมันมีสาน้ำมันบ่
อ่าอ่า ครับ
ปูบันหันหน้าบัดตัดนี่แหละ ข้าเจ้าเพิ่นเลี้ยวขึ้นไปเพิ่นเห็นจังซี่แหม
โอ
รัตนาเฮา
อืม
้
นั่งจำศีลเฮาไปหัวขึ้นไม่หยังคือดังน้ำดังซ่าซ่ามากจังซี่แหม
โอ้เสียงน้ำ
อ
เออก็เลยหันไปได้เห็น
ืม
โอ้
พอจะเห็นก็คุยพากันมาอันใดล่ะก็ถามเท่านั้นแหละแล้วก็
อืม
บ่โดนก็เงียบไป
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เว้านำปู่
บ่เว้านำเลย
อืม
นั่นแหละบ่อยากเว้าที่
อืม
อืม
อ่า
แสดงว่าเพิ่นสิไปคำชะโนดมันไปใช้ผู้พานมานี่บ่ซั่นดอกว่านั่นแหละ
อืมหันมาแวะก่อนหมู่
อืม
เพิ่นมาเยี่ยมชื่อดอก
ครับผม
เยี่ยมนะปู่ทางผ่าน
ทางเพิ่นก็อันนี้มันก็เขตอำเภอเพ็ญเด้
อืม อืม
อำเภอเพ็ญกับเมืองเพ็ญนั่นเด้
บ่ปู
เมืองเพ็ญเนี่ยก็พระธาตุอำเภอเพ็ญก็เป็นลูกสาวพระยายศรีสุโธเนาะเพิ่นก็ผ่านทั้งนี้สุตัว
ที่ ตำนานมาติปู
ตำนาน
นั่นๆเพิ่นก็ผ่านตัว
อืม
โอ
เพิ่นก็สิเข้าคำชะโนดมันก็สิรวยรวยมาตามเมืองเพิ่นตัว
้ อื
อืม
ม
ไปตามธรรมชาติไหม
แม่นค่ะปู่
บ่เคยเห็นเพิ่นมาแบบนี้เทื่อ
อืม
โอ
เราจะเห็น้
โอ้
เราได้เห็นโอ้ได้โชคใหญ่พี่น้อง
อืม
เบิ่งเอาดี
แต่ว่าไปที่มีบุญล่ะถ้าเป็นเป็นจริงคือจังเห็น
อืม
แต่มาแปลปริศนาเป็นเลข
นานๆเพิ่นถึงจะมาบอกเทียมาหา
โดนๆคล้ายๆคือยังใช้เฮาไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเฮาสิล่ะโดนๆค่อยเห็น้
โอ
เพิ่นมาเรื่อยอยู่แต่กี้เดี๋ยวนี้ห่างๆแสดงว่ามันก็สิยากคือเฮานั่นแหละ
ครับผม อืมเพิ่นก็สิมีธุระคือกันติ
เออตุละตุลีคือกันแหละ
อืม
รอมึงดูสิหมานบ่
อืม
ๆอืม
พี่น้องแคปมา
เฮงหมานอยู่ดอกเฮงเรามาเอาสากร้อยมาเชิญแรกเราก็ได้รถเดียว
เอออ่าพี่น้อง
หาอีหลีแน่บ่ได้บ่เด่นเราได้อีหลีได้ล่ะ
จ้าปู่
ชุดเจ็ดแปด
อืม
อืม
อ่าพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอา
เก้าหนึ่งหก
อืม
โอ้ห้าหกสี่
อืม ห้าหกสี่นี่ก็มีที่มาคือกัน
อืมนี่ที่บ้านตีกรอบไปแล้ว
บ่บอกว่ามาจังไหนบ่บ่ได้
โอ
อืม้
ไผเอาเป็นก็ได้เงิน
อืม
ใส่สงกรานต์เนาะมันมันแพ้ผิดศีลมันบ่ให้เว้า
อืม
ค่ะ
ครับผม
ก็มีผู้ให้ก็คืองวดก่อนปู่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
งวดก่อนก็สิเอ๊ะเขาเจ้าได้ไปอีหยังบ่เนาะห้าเจ็ดเออเจ็ดห้าเจ็ด
อ่ะ
บอกเขาเจ้าไปบัดนี้ปู่ก็มาว่าเอามีของฝากไว้นำ
อืม
หกเก้าศูนย์
อ๋อ
ปู่ก็มาพ่งเก้าศูนย์ไว้ก็ใจแล้วบ่ว่า
ครับผม
ไอ้เขาเจ้ามาจะใช้ตัวเหนียวไว้ท่านตัวใส่จะถามกูแล้ว
อืม
ก็แสดงว่ามีที่มาของเพิ่น
อืม
อืม
เพราะหยังรัตนาเฮาฝันเกี่ยวรังเทือกับมีผู้นั้นผู้นี้มาหาจังซี่
อืม อื
รังเทือกับมีมาเทือละสองคนสามคนกันบ้าทั้งเทือกันเลขที่มาออกเก้าสามเนี่ยมันก็มาสามคนเลยหน่อย
ม โอ
อืม
เอามาข้อจิงเขาแล้วโอ้ยมาแล้วเก้าสามมาซั่นแล้ว
อื
โอ้แต่มาง่ายๆเนาะปู่เนาะ
ม
มันก็บ่ได้มายากเด้
อืม
อืม
นั่งอยู่เฮาแต่กี้ก็โอ้ชีวิตของปู่ก็ว่ามันหล่อนเล่เติบอยู่หาเลขตะกี้
โอ
อืมคักคือกันเนาะปู่
้ ซ้ำซ่องเหียดติ
ว่ามันทุ่งหมอง
<laughs>
บ่ได้นั่งแต่พระธาตุพนม
โอ้
โตปู่นี่แหละ
ครับ
อืม
บ่เคยบ่ได้เอาเลขแต่อยู่ในพระธาตุพนมกับอำเภอเพ็ญนอกนั้นว่ามัน
ไปเบิด
ลำลือมองได้ไปไปเบิด
อ
อืมืเขา
ว่า
ม
ซายอยู่ไสไปคือกัน
ไปเบิดไปพิสูจน์
อืม
ไปพิสูจน์เบิ่ง
ว่า บอกเป็นมึงบ่เป็นคือคนรับลือก็ซื่อ
เอออ่ะพี่น้องเนาะ
อืม
ๆแต่ร่างมองไปกะอันปู่ไปนั่งคุยน้ำเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าบอกบ่เป็นนี่แหละโอ้มนุษย์เนี่ยก็หลายแนวหลายแบบสนว่า
เดี๋ยวหน้าเบิ่ง ตอน เอฟซี
อืม
เนาะแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับงวดนี้
นี่ว่า อันที่มองไม่ล้มลุกปู่ก็ได้เคยไปเด้
ขอให้เฮงเฮงปังปังๆคร
อืม
ที่เขาเจ้าล่ำลือัดัง
บ
ๆ กัน
อืม
เศร้าเศร้าเศร้าบ่เสือไปดอก